ในปีนี้ถือเป็นปีทองของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เนื่องด้วยมีสโมสรวอลเลย์บอลลีกอาชีพจากทั้งญี่ปุ่นและตุรกี ซึ่งถือเป็นลีกระดับพรีเมียมเลยก็ว่าได้ เพราะว่าทั้งสองลีกจะมีดาวเด่น ตัวตบดาวดังของแต่ละประเทศ เข้าร่วมในการแข่งขันด้วยในแต่ละปี ซึ่งส่วนหนึ่งที่ได้รับการคัดเลือกให้ร่วมทีม ไม่เพียงพวกเขาเหล่านั้น จะมีฝีมือที่การันตีได้จากเกมระดับต่างๆที่ผ่านมา ยังมีรางวัลบุคคลยอดเยี่ยมหรือเกียรติประวัติที่น่าชื่นชม ติดตามมาอีกด้วย ดังนั้นไม่แปลกที่สาวไทยทั้งหกคนประกอบด้วย แนน ทัดดาว นึกแจ้ง เตย หัตถยา บำรุงสุข บีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์ เดียร์ จรัสพร บรรดาศักดิ์กับลีกญี่ปุ่น บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรี และเพียว อัจฉราพร คงยศ กับเตอร์กิสลีกตุรกี ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ที่ในตอนนี้พวกเขาได้ไปโลดแล่นในลีกต่างแดนกันเพียบ ในนามนักตบสาวทีมชาติไทยรุ่นใหม่ในอนาคต จึงทำให้มีกระแสในกลุ่มคนรักวอลเลย์บอลในอาเซียนต่างๆมากมาย โดยผมรวบรวมข้อมูลมาจากสื่อหลายสำนัก หลายประเทศในแถบอาเซียน ซึ่งสรุปความคิดเห็นของพวกเขาเหล่านั้น ต่อหกสาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย กับลีกต่างแดนออกมาดังนี้ครับ เรามาฟังความคิดเห็นแรกกันเลยครับ จะเรียกว่าช่วงท็อปของวอลเลย์บอลหญิงไทยรุ่นใหม่เลยก็ว่าได้ พวกเขาเหล่านี้ที่ได้รับโอกาสจากทีมลีกต่างๆ เป็นผลผลิตจากสมาคมวอลเลย์บอลหญิงไทยอย่างแท้จริง แฟนวอลเลย์บอลอีกท่านก็ตอบว่า ในขณะที่สตาร์ของเรากำลังเป็นที่กล่าวถึงมากมายในบ้านของเรา แต่มันยังไม่ยืนยันความแข็งแกร่งได้ เมื่อเทียบกับสตาร์ของวอลเลย์บอลหญิงไทยในขณะนี้ ฉันอยากให้เราลองย้อนไปมองถึงวอลเลย์บอลหญิงไทย ว่าทำไมถึงเป็นที่น่าสนใจ จากลีกต่างแดนได้ในระดับโลกจากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นของอีกท่านก็ตอบว่า ฉันเคยเห็นวอลเลย์บอลหญิงไทยเหล่านี้ ที่ตอนนี้พวกเขาอยู่กับลีกในต่างประเทศ มันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะถูกดึงตัวไปร่วมทีมญี่ปุ่น ที่พวกเขามีโควต้าอาเซียนเพียงหนึ่งตำแหน่งในแต่ละทีม และหนึ่งดาวเด่นที่จะถูกเลือกก็คือวอลเลย์บอลหญิงไทยนั่นเอง แฟนวอลเลย์บอลอีกท่านก็มีความคิดเห็นว่า ก๊กรัมย์และอัจฉราพรเป็นตัวตีอันตรายของวอลเลย์บอลหญิงไทยในช่วงเวลานี้ ฉันเคยเห็นฟอร์มการเล่นของพวกเขาหลายครั้งอย่างใกล้ชิด ในขณะที่ตอนนั้นพวกเขามาเล่นลีกในบ้านของเรา ทั้งสองคนมีฝีมือคนละแบบ แต่ก็ทำคะแนนให้กับทีมได้เสมอจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นของอีกท่านตอบว่า วอลเลย์บอลหญิงไทย มีจุดเด่นตรงสปีดบอลเร็วที่เริ่มมาจากซีเนียร์อย่างปลื้มจิต แล้วในช่วงหลังยังมีทัดดาว จรัสพร กับหัตถยา ที่มีฟอร์มการเล่นโดดเด่นในวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก แฟนวอลเลย์บอลอีกท่านก็ตอบกลับใต้คอมเมนต์นี้ว่า ทัดดาวเธอได้รับโอกาสเป็นครั้งที่สองเมื่อก่อนหน้าเธอโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจกับทีม เจ ที Marvelous ดังนั้นเธอจึงได้รับโอกาสอีกครั้งในปีนี้ แฟนวอลเลย์บอลอีกท่านมีความคิดเห็นว่า ต้องยอมรับเลยว่าในยุคนี้วอลเลย์บอลหญิงไทยมีผู้เล่นเก่งฉกาจมากมาย ซึ่งก่อนหน้านี้พวกเขาในรุ่น ยู สิบแปด กับ ยู ยี่สิบ ก็ได้ไปสร้างผลงานในวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกมาแล้ว ขณะที่ทีมในอาเซียนหลายประเทศยังย่ำอยู่กับที่จริงๆจากเวียดนาม แฟนวอลเลย์บอลอีกท่านก็ตอบกลับใต้คอมเมนต์นี้ว่า ฉันเชื่อว่าวอลเลย์บอลหญิงไทยรุ่นใหม่ หลังจากรุ่นซีเนียร์ พวกเขาจะไปถึงอันดับต้นๆของโลกได้ จากประสบการณ์ที่มากมาย เมื่อเพียงอายุยังน้อย ถึงแม้ว่าฉันจะเชียร์ทีมของตนเองมากกว่าแต่ฉันก็เชียร์ไทยแลนด์เหมือนกันนะ แฟนวอลเลย์บอลอีกท่านก็มีความคิดเห็นว่า ฉันเป็นแฟนตัวยงทีมชาติไทย ติดตามพวกเขามานานเชียร์ทุกครั้งหากเป็นเกมชั้นนำของโลก ถึงแม้ดาวเด่นหลายคนออกไปนอกบ้านแต่พวกเขา ยังมีผู้เล่นเก่งฉกาจอีกมากมาย ที่จะต่อสู้กันในไทยแลนด์ลีก ผู้เล่นหน้าใหม่ได้รับโอกาสหลายคน สาม บี บี เคยมาเล่นในบ้านของเราจากทีมเยาวชน และเราก็เห็นแล้วว่าสาวอายุน้อยเหล่านี้จะได้รับโอกาสที่ดีในบ้านไทยแลนด์จากฟิลิปปินส์ อีกท่านก็มีความคิดเห็นว่า มันน่าตื่นเต้นมากสำหรับแฟนวอลเลย์บอลไทย รวมทั้งในอาเซียน เพราะพวกเขาเปรียบเสมือนตัวแทนของเรา ถึงแม้จะมีสองสตาร์จากเวียดนามและฟิลิปปินส์ ฉันจะคอยเฝ้าติดตามจากแฟนคลับไทยแลนด์เสมอ เมื่อจะมีการแข่งขัน โดยเฉพาะจากลีกในตุรกี มันเป็นเกมที่ไม่ควรพลาดจริงๆ แฟนวอลเลย์บอลอีกท่านก็มีความคิดเห็นว่า ดูเหมือนว่าช่วงก่อนๆบรรดานักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยหลายคน จะมีอาการบาดเจ็บเรื้อรัง จากการเล่นในหลายรายการชั้นนำของโลก แต่เมื่อมาถึงตอนนี้ในช่วงโควิด เหมือนว่าพวกเขาจะได้รับการฟื้นฟูร่างกาย จึงทำให้ในตอนนี้นักกีฬาหญิงไทยกลับมาโลดแล่นในลีกระดับโลกได้ มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากกับทีมวอลเลย์บอลของเราในการต่อสู้ในวันข้างหน้า สุดท้ายเร็วๆนี้ แฟนวอลเลย์บอลของไทยเรา รวมทั้งเหล่าแฟนตัวยงจากอาเซียนทั้งหลายที่เฝ้าติดตาม ก็จะได้เห็นฟอร์มการเล่นของสาวไทยจากลีกญี่ปุ่น ซึ่งก่อนหน้าจากลีกตุรกี ที่เริ่มมีการแข่งขันกันแล้ว สาวเพียวและบุ๋มบิ๋มก็เริ่มออกลายสร้างความประทับใจให้แฟนๆอย่างล้นหลาม ก็ต้องคอยติดตามชมและเชียร์กันต่อไปครับ